พ่อพ่อพ่อ
พ่อใจเย็นนะพ่ออย่าโดดนะพ่อพ่อใจเย็น
พ่อลงมาก่อนพ่อ
พิมพ์ พิมพ์ทิ้งพี่ไปทำไมอ่ะ กูไม่อยากอยู่แล้ว กูจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไรอ่ะ พิมพ์ พิมพ์ทิ้งพี่ไปทำไมอ่ะพี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะ พิมพ์คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตพี่ ในใจพี่อ่ะ มีแต่หนูแค่คนเดียวนะ
หุย แล้วพี่เคนเนี่ยมีอะไรมาแทนคำว่ารักไหมคะ
อ๋อมีสิจ๊ะ นี่ พี่สัญญานะจ๊ะพิมพ์ ว่าพี่จะขอรักพิมพ์ชั่วฟ้าดินสลาย
หุยพิมรักพี่เคนที่สุดเลยอะ
แล้วชั่วฟ้าดินสลายไหมจ๊ะ
ค่ะ
สัญญานะจ๊ะ
<laughs>
คือลมหายใจของพี่ ในเมื่อขาพี่ไปพี่จะอยู่ยังไง
พ่อ พ่อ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 ใจเย็นมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาพ่อ พ่ออย่าคิดไม่ดีนะพ่ออย่ากระโดดลงไปเลยพ่อ
ใช่ใช่พ่อลงมาหาพวกฉันสองคนก่อนสิพ่อคือว่าทุกอย่างย่อมมีทางออกเสมอนะพ่อพ่อคิดดีสิ
ไป กูไม่อยากอยู่แล้ว กูจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไรอ่ะ พิมพ์พี่ไม่เข้าใจพิมพ์แล้วว่า พิมพ์พิมพ์ไม่มาทำไมอ่ะที่พี่ไม่หล่อไม่ได้ตรงไหนอ่ะ ในเมื่อพิมพ์ไม่อยู่ก็จะอยู่ไปทำไมกูไม่อยู่แล้ว
พ่ออย่าโดดนะพ่อถ้าพ่อกระโดดลงมาเนี่ยพ่อพิการพ่อจะทำไงอ่ะอย่างน้อยพ่อลงมาดีเนี่ยพ่อยังมีพวกฉันสองคนนะพ่อ พ่ออย่าทำแบบนั้นพ่ออย่าคิดสั้นเลยนะพ่อ
ใช่ใช่ใช่พ่อพ่อลงมาก่อนสิถ้าพ่อโดดลงมาแขนขาพ่อหักแล้วพ่อพิการขึ้นมามันก็จะมีคนดูถูกพ่อว่าพ่อเป็นไอ้แก่ที่พิการด้วยนะพ่อพ่อคิดดีสิลงมาก่อนสิ
ใช่ครับลงมาครับ
ฮะ
ไอ้แก่พิการเหรอ
ใช่พ่อ
ก็ได้ ฉันไม่ทำแล้วก็ได้ แต่พวกแกต้องสัญญากับฉันนะ ว่าพวกแกจะไม่ทิ้งฉันไปไหนอะ
สัญญาพ่อสัญญาสัญญา
ไม่ทำแล้วก็ได้ ประเด็นคือ กูเข้ามาบนนี้ได้ไงเนี่ย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
พ่อลงมาช้าๆครับพ่อ
โอ้ยกลัว
พ่อใจเย็นนะพ่อว่าโอ๊ย
โอ๊ย
พ่อขึ้นไปบนนั้นได้ไงอ่ะ
ใช่
พ่อก็ไม่รู้ว่ะ สงสัย ความรักมันคงบังตาพ่ออ่ะ
พ่อไม่เอาแบบนั้นแล้วนะต่อไปเนี่ยพ่อต้องสัญญากับผู้ชายสองคนว่าพ่อจะกลับมารักตัวเองก็มาดูแลตัวเอง เราเป็นผู้ชายอ่ะเราต้องสตรองเราต้องไม่ไปง้อผู้หญิงพ่อ
ใช่เราเป็นผู้ชายเราต้องสตรองเลยพ่อ
อืม พ่อสัญญา ว่าครั้งเนี้ย พ่อจะกลับมารักตัวเอง สิ่งที่กำลังจะมาเนี่ยมันย่อมดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปแน่นอน
ใช่พ่อต้องแบบนี้นี่ถึงจะต้องเป็นพ่อผมอะ
พ่อรู้ไหมอะไรคือของขวัญที่มีค่าที่สุดของขวัญที่มีค่าที่สุดคือการได้เห็นตัวเองเนี่ยมีความสุข การที่เราเนี่ยเป็นตัวเราที่ไม่เหมือนกับใครใครไม่รักพ่อพ่อก็รักตัวเองสิถูกไหม
เฮ้ยช่างมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้ปัน นี่มึงไปกินอะไรมาเนี่ยฮะจู่ๆคำคมก็มาเนี่ย
เอาหน้าพ่อ
พ่อ ผมไม่เลยถามพ่อเลยสินี่ถ้า พี่พิมพ์เขากลับมาง้อพ่ออ่ะพ่อจะกลับไปคืนดีกับเขาไหมเนี่ย
พ่อไม่กลับไปแน่นอน
ก็หลายครั้งแล้วนะพ่อก็กลับไปตลอดอะ
ใช่พ่อ ผมชอบเห็นเวลาพี่พิมพ์เขากลับมาง้อพ่อนะพ่อก็กลับไปคืนดีกับเขาตลอดอะยังใช่ไหมบัน
ใช่ดิ
พ่อสัญญาว่าครั้งเนี้ยพ่อจะไม่กลับไปแน่นอน
ว่าไม่น่าเหลือวะน็อต
ผมคิดเหมือนกันพี่ปัน
คอยดูสิ
พี่เคนค่ะ พิมกลับมาแล้วค่ะ พี่เคนพิมขอโทษนะคะที่ทิ้งพี่ไปอ่ะ พิมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะครั้งนี้พิมกลับมาแล้วจริงๆพี่เคนให้อภัยพิมนะคะ
เฮ้ย พี่ปัน พี่ดูดินั่น อีพิมพ์ใช่ไหมพี่
เออว่ะ เฮ้ยน็อตว่าพ่อจะคืนดีกับพิมพ์เพราะวะ
ผมว่าไม่น่าละมั้งนี่ถ้าพ่อยังกลับไปคืนดีกับพี่พิมพ์อยู่นะผมว่า ไม่ใช่คนแล้วแหละวัวล้วนๆไม่มีอะไรผสมอ่ะ
เฮ้ยนั่นพ่อนะเว้ย
โอ้ย
พี่เคนตอนนี้พิมพ์รู้สึกหิวมากเลยอ่ะพี่ไปทำอะไรให้พิมพ์กินหน่อยสิ
ได้จ้ะ
พี่มันพ่อไปไหนไม่รู้แล้วอะ
หรือว่า พ่อจะทำสำเร็จแล้ววะน็อต ภูมิใจในตัวพ่อว่ะเฮ้ยฉันว่าไปเยาะเย้ยไอ้พิมพ์ดีกว่าไป
ไปไปพี่ พี่พิม พี่กล้าดียังไงฮะกลับมาเหยียบบ้านฉันอีกอะพี่มาทางไหนพี่กลับไปเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ยังมันนั่งลอยหน้าลอยตาอีกอะไปดิ
เฮ้ย ไม่ยอมออกไปดีๆใช่ไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเรียกพ่อของฉันเนี่ยมาไล่พี่ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยพ่อพ่อพ่ออยู่ไหนอะพ่อรีบมาไล่พี่พิมพ์ออกไปจากบ้านเราเดี๋ยวนี้เลย
พ่อมันมันยังนั่งอยู่บ้านเราอ่ะ
ว่าไงลูก
ว่าไงจ๊ะน้องน็อตน้องปั่นสบายดีไหม
พ่อ นี่มันหมายความว่าอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าพ่อกับมันคืนนี้กันแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยไหวไหม
ผมไม่ไหวแล้วพี่ผมจะไปโรงพาผมไปโรงพยาบาลหน่อย
เป็นลมเหรอพ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาแล้วพ่อเฮ้ยน็อตไปไหวไหมไอ้น้อง
ไอ้พิมพ์อะ เมาตังค์ที่พ่อที่มีอยู่ทั้งหมดอะ ไปเล่นพนันจนหมดเลย ตอนเนี้ย พ่อไม่เหลืออะไรแล้วอะ แต่ก็เป็นจริงอย่างที่พวกลูกพูดนะ พ่อ ต้องกลับมารักตัวเองให้มากๆ
นี่พ่อ ผมถามอะไรพ่อหน่อยสิ เล่นแต่บทเดิมๆซ้ำๆอ่ะพ่อไม่เบื่อหรือไงอ่ะ เลิกได้เลิกนะพ่อไอพี่พีมาอะไรนี่เนี่ย ไม่เข้าใจเลยอ่ะ บนโลกเราอ่ะมีคนดีๆตั้งมากตั้งมายทำไมพ่อต้องกลับไปชอบมันแค่คนเดียวด้วยอะฮะพ่อ
ครั้งนี้แหละลูก ครั้งนี้แหละ พ่อเอาจริงแน่นอน พ่อไม่เอาแล้วพ่อพอ
จริงอ่ะ เดี๋ยวถ้าเขากลับมาง้อนะ พ่อก็กลับไปคืนดีอ่ะแน่นอน
นี่ ไม่เชื่อพ่อใช่ไหม พ่อสัญญาเลยครั้งนี้แหละครั้งนี้เลยพ่อจะไม่เอาเด็ดขาด เชื่อพ่อ
นี่ถ้าพ่อเลิกได้มันก็ดีรักตัวเองมากๆอะดีแล้วพ่อพ่ออย่าเป็นลูกไก่ในกำมือใครเลยนะนี่ ถ้าเกิดพ่อยังกลับไปคืนดีกับมันอยู่เนี่ยชาตินี้ทั้งชาติอะชีวิตพ่อจะเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ เป็นอย่างที่พี่ปั่นพูดเลยแหละพ่อแต่พี่ปั่น ร้อยวันพันปีเนี่ยผมไม่เคยเห็นพี่พูดเท่ๆคมๆแบบนี้นะวันนี้วันแรกเลยเนี่ย
คุณน็อตที่ชม
พี่เคนจ๋าพิมพ์กลับมาแล้วจ้ะ
เอา แล้ว กลับมาทำไมล่ะจ๊ะ
พิมพ์หิวน้ำมากเลยอ่ะเอาน้ำให้พิมพ์กินหน่อยสิ
อืมมีมือมีตีนปกติดีนี่ ก็ไปเอาเองสิ
เว้ยนี่พี่ประชดเหรอ โอ๊ย พี่เคนนี่พี่ยังโกรธพิมพ์อยู่ใช่ไหมอ่ะพิมพ์ขอโทษนะพี่พิมพ์จะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้วว่า
พี่ไม่ได้ประชดนะจ๊ะ นี่พิมพ์พี่จะบอกอะไรให้รู้นะ เมื่อก่อนเนี่ยพี่รักพิมพ์มากเลย รักจนกลายเป็นควายในสายตาคนอื่นนะ งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย พิมพ์ไม่เคยเห็นค่าในตัวพี่เลย นอกจากเงินพี่อะใช่ไหมหึ แต่ตอนเนี้ย พี่ตาสว่างแล้วล่ะ พี่คิดว่า เราสองคนเนี่ย ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันละ
อ้าวทำไมยังไม่ไปเหรอฮะได้ยินเต็มสองหูแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ไป
ไปดีไปด้วยน้ำตาฮะ
ไปก็ได้เว้ย ว่าแต่ พอจะมีสักสองร้อยไหมขอหน่อยดิไม่มีค่ารถกลับบ้านแล้ว
มันก็มีอยู่นะ แต่ไม่ให้เว้ย
ไป เอาเขาไล่แล้วหูหนวกเรื่องไงฮะไปดิ
ไปไปไปฮะ พอมันไหนไหมพ่อ
หมดเวรหมดกรรมสักที พ่อเลิกได้เลิกได้อีพี่พิมพ์เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยพ่อคงจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เดินหน้าต่อไปพ่อยังไงผมกับพี่ปันเนี่ยก็จะอยู่เคียงข้างพ่อนะ โอ้ไม่เป็นไรพ่อ
ขอบใจผู้รู้ทั้งสองมากนะ ขอบใจมากนะ